สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถไถเข้ามาใหม่อีกคันนะครับ เป็นรุ่น L3218 นะครับโฉมปัจจุบัน ขนาด 32 แรงนะครับขับเคลื่อน4ล้อ คันนี้มีใบดันนะครับ แล้วก็ผานพรวนช้าง รถสภาพเดิมๆนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด เครื่องเดิมยังไม่เคยแกะนะครับ มาร์คโรงงานครบแป๊บไฮดรอลิกสีเดิมคานล่างสีเดิมครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่1คู่นะครับ ยางหลังเดิมห้องโดยสารเบาะหนังเดิมนะครับ จะมีเก็บ สีด้านท้ายหลังเบาะนิดหน่อยครับ สีส้ม นอกนั้นก็เดิมๆนี่ครับคานล่างสีเดิม มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ กระทะล้อสีเดิมนี่ครับมาร์คโรงงานยังอยู่นะครับ ท้าย สภาพเดิมๆครับ ฝาบนยังไม่เคยเปิดซีลล้อซ้ายขวายังไม่เคยเปิดครับ มาร์คโรงงานก็ยังอยู่ครบถ้วนครับ สภาพเดิมๆสีเดิมๆ ยางหลังเดิมนะครับ ยางหน้าใหม่ ห้องโดยสารเดิมครับ สวย คันนี้ สภาพดีครับ รถ700ชั่วโมง นี่ครับ เครื่องเดิมหมดนะครับ คันหน้าไม่มีเปลี่ยนซีลนะครับ ราคา 349,000 บาท อุปกรณ์2ชิ้นครับ เครื่องยนต์ติดง่ายครับ เครื่องดีระบบเกียร์ shuttle 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกตินะครับ เฟืองท้ายไม่หอน น้ำหนักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา น้ำหนักปกติครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ อันนี้ก็ลองวิ่งเกียร์3เกียร์4 high นะครับ เฟืองท้ายปกติครับ คล่องตัวครับรุ่นนี้ 32 แรง ใช้ตัดหญ้าในสวน สบายครับ รถไม่ช้ำ รถไม่แกะ ระบบทำงานปกตินะครับ คันนี้ถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เบอร์โทร 099-494-5351 หรือ 063-453-9224 ขอบคุณมากครับ